เนซึโกะจังฮะ ว่ายังไงนะ Banpresto เปิดสาขาใหม่งั้นเหรอ ไม่ได้แล้วต้องรีบไป
ปราณอัศนี กระบวนท่าที่หนึ่ง สายฟ้าฟาด
สวัสดีครับผม NEGIKILEN ครับผมวันนี้ครับเราอยู่กันที่ร้าน Banpresto Flagship Store นะครับที่ Terminal 21 นั่นเองครับเพราะว่าวันนี้ครับ Grand Opening วันนี้เลยนะครับก็ต้องบอกว่ามีของแถมแล้วก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็วันนี้นะครับที่ผมแต่งตัวมาอย่างนี้ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าผมมาหาเนซึโกะจังเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบรรยากาศด้านในครับว่าจะมี figure อะไรกันบ้างครับแล้วก็ดาบพิฆาตอสูรเนี่ยจะเหลือให้เราหรือเปล่านะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเนซึโกะจังนะครับเราจะมาหาเนซึโกะจังโดยเฉพาะเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในเลยครับอ่ะแต่ก่อนที่ไปดูกันนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันครับผมผมขอสัญญานะครับว่าจะพาทุกคนไปถึง 1 ล้าน Subscribe นะครับผมมาเดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศด้านในร้านกันดีกว่าครับว่าเนซึโกะจังเอ้ยไม่ใช่ดิของในร้านเนี่ยจะน่าซื้อขนาดไหนแล้ววันนี้ผมจะหมดกันไปเท่าไหร่ครับต้องรอติดตามชมกันให้ดีไป โอเคครับตอนนี้เราเดินกันเข้ามาในร้านแล้วครับเราก็จะเจอบุคคลที่หน้าตาคุ้นๆนะครับเราก็งงว่าเอ้ยเขามีพี่น้องหรือเปล่าเพราะว่าเราเคยไปเจอเขาที่สาขาสะพานเหล็ก
ตื่นตั้งแต่กี่โมง
อะไรครับ
นี่ 4B ปะ
ฮะ ตี 5อะไรครับเนี่ยเนซึโกะเนซึโกะอะไรครับเนี่ย เนซึโกะมีของเพิ่มเหรอครับตามเข้าไปดูกันครับ โอ้โหทุกคน คือมันเป็นโซนแบบ สวยมากครับทุกคนดูดิเป็นแบบเป็นตัวยูเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เนี่ย มันลายล้อมไปด้วยแบบ figure คือเอาจริงๆนะถ้าผมมีตังค์นะถ้าผมรวยนะผมจะสร้างห้องแบบเนี้ยแล้วก็จะเอา figure ที่ผมสะสมในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมาวางเรียงกันให้ได้แบบนี้เลยทุกคนนี่ครับแล้วก็จะมีตู้โชว์ต่างๆนะครับที่เป็น figure ตัวโชว์ Qposket แบบ เยอะมากแล้วก็น่ารักมากนี่ทุกคนดูแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ แฮร์รี่พอตเตอร์แบบผมอยากจริงๆผมก็เป็นติ่งแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือนกันนะฮะก็จริงๆก็อยากเก็บให้มันครบเป็นเซตนะครับแต่ว่าวันนี้ครับสิ่งที่เรามาตามหานั่นก็คือเนซึโกะจังครับโอเคครับตอนนี้ครับเขาน่าจะว่างที่จะคุยกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ครับ
เอ้ยอันนี้เดี๋ยวก่อน อันนี้เราเป็นฝาแฝดกับน้องกายที่อยู่สาขาเมกาสะพานเหล็กป่าวะ
ใช่ครับฝาแฝดนะหล่อเหมือนกัน
อ๋อเป็นฝาแฝดอันนี้เราชื่ออะไร
ชื่อ
ชื่อ
ไกด์แล้วกัน <laughs> คิดไม่ออก
อ๋อไกด์อะกาย
<laughs> ใช่
นะครับก็ถ้าใครไปใครคงจะคุ้นหน้ากันอยู่แล้วถ้าใครที่ไปสาขาเมกาสะพานเหล็ก
เอาจริง ใช่
อ๋อก็คือเป็นฝาแฝดจริงๆ
ไม่จริงเลย <laughs> ผมกายนี่แหละ
<laughs> ไอ้วันนี้มาทำอะไรครับ
เขาให้มาช่วยครับเปิดร้านใหม่
นี
ที่สาขา
่
Terminal 21
ก็ต้องบอกเลยว่าสาขาตรงเนี้ย เดินทางสะดวกมากเพราะว่าแบบอยู่ใจกลางเมืองเลยคือง่ายๆว่าปกติคนสมัยเนี้ยสัญจรกันด้วยรถไฟฟ้า BTS กันอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็มันมีทางเชื่อมเข้าห้างเลยเดินแค่ไม่กี่ก้าวก็สามารถมาซื้อของกันได้ที่ร้านนี้เลยแล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่ครับมีโปรโมชั่นใหม่ด้วยครับทุกคนโปรโมชั่นอะไรบ้างครับไกด์
โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะมีเซลล์
ได้ อืม
10-15% ในป้ายเราจะขึ้นลดให้อยู่แล้วเป็นราคาลดอยู่แล้วซื้อครบ
อืม
2,000 จะได้นารูโตะซื้อครบ 1,500 ก็จะสามารถเลือกสาวๆในวันพีซได้เลยแล้วก็ถ้าซื้อ
อุ้ย
1,100 จะเป็นพวก WCF Rider ตัวเล็ก
ต้องบอกว่าจริงๆวันนี้พี่ก็จะมาเอานารูโตะเนี่ยแหละ
ๆครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันครับว่าให้ครบ 2,000 โปรโมชั่นนี้ถึงวันไหนครับ
ราคาที่ลด 10-15% จะหมดวันที่
อืม
21 มีนาคมก็คือจัดถึง
ครับ
21 มีนาคมแต่อันเนี้ย
อ่า
สินค้ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วคือหมดเลยอย่างพี่บอกว่าพี่เอานารูโตะ
อ๋อ อ่า
หมดแล้ว
どんな言葉でも表せないこの僕の愛。
นารูโตะหมดแล้วการทิ้งได้เลยหมดตั้งแต่ยังไม่ถึง2ชั่วโมง
たまには言い過ぎた。
คือ คุณไปบอกผมตอนท้ายคลิปก็ได้
เอาจริงเหรอผมไม่รู้ว่า
นี่ คุณบอกผมตอนนี้คุณแบบคุณ spoil ผมอะ
<laughs>
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะครับแล้วก็คือเป็นของที่มีจำนวนจำกัด
โอเค
limited วันนี้ก็ต้องบอกว่าคนเยอะทั้งวันเลยใช่ไหม
ใช่ครับ เยอะค่อนข้างเยอะนี่คือยังไม่มีช่วงขาดตอนเลยนะคนเข้าเรื่อยๆ
คือเพราะว่า อืม เพราะว่าตอนนี้นี่ครับก็บรรยากาศในร้านคนก็จะเดินเข้ามาซื้อของกันแบบไม่ขาดสายเลย
อาจจะเป็นเพราะพนักงานหล่อด้วยพนักงานหล่อด้วย
เราไปดูหุ่นตัวอื่นกันดีกว่าครับ แม่งเจอมึงที่สะพานเหล็กกูต้องมาเจอมึงที่นี่อีกเนี่ยอะไรอย่างนี้นะครับก็แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่เนี่ยแตกต่างจากสาขาเมกาสะพานเหล็กยังไง
เออ พื้นที่อาจจะใหญ่กว่าคือที่เนี่ยถ้าสังเกตนะคนที่เคยไปดู
อ่า อืมอืม
ไม่ว่าจะดูคลิปหรือเคยไปญี่ปุ่นอ่ะ
อืม
ช็อปเราอาจจะจัดคล้ายๆของญี่ปุ่นเลย
อ่า
แต่ถ้าเป็นเมกาพลาซ่าของเราอ่ะด้วยความที่ว่าพื้นที่อ่ะไม่ได้
มันเล็กมันเล็ก
มันเล็กมันเลยไม่ได้เอื้ออำนวยอย่างนี้คือ
อืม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 
อีกอย่างตรงเนี้ยผมมองว่าเขาทำมาค่อนข้างดีแหละเขาทำมาเหมือนกับว่าเจาะแบบคนเมืองอ่ะคืออย่างที่พี่บอกข้างต้นเลยว่าเข้าง่ายเข้าถึงง่ายใช่คือเข้าถึงง่ายมากขึ้น
อืม อ่า ใช่มันเดินทางง่าย อืม
อย่างคุณไม่จำเป็นจะต้องแบบเฮ้ยจะต้องไปเมกาจะต้องไปเมกาอะไรเงี้ยอันนี้คุณก็สามารถมาเทอร์มินอลได้เลย
อืมอืม ใช่เพราะว่าพี่อ่ะเป็นคนเกิดมาบ้านอยู่ใกล้เมกาสะพานเหล็กอยู่แล้ว
ใช่
ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจแต่คราวเนี้ยพี่ไปมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเว้ยซึ่งเวลานัดมันไปเมกาสะพานเหล็กอ่ะมันไปยากมาก
ครับ
เพราะว่ามันจะแบบว่าเฮ้ยมึงมันไกลบ้านอยู่บางนาอย่างเงี้ย
ไปมาก
คือเราก็เลยว่ะมันก็มีมุมมองในตรงนี้ว่าถึงแม้จะอยู่ในกรุงเทพเนี่ยการเดินทางมาสะพานเหล็กมันก็ไม่ได้มากันได้ทุกคน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยตอบโจทย์มากๆกลางเมืองแบบกลางเมืองสุดแล้วอะสุดที่สุดของกลางเมืองแล้ว
อ่า ใช่เพราะว่าอย่างเมกาอย่างเงี้ยต่อถามว่า
อืม
MRT ถึงไหมถึงนะแต่ว่าคนที่เขาสะดวกกับ
อืม
BTS อ่ะเขาก็ต้องมาต่อรถอยู่ดีไงแต่เนี้ยคือคุณจะ BTS หรือคุณจะ
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่
MRT คุณก็ถึงเลย
อ่าแล้ว
คือง่ายกว่า
คือมันเป็นเหมือนสถานีกลางของการต่อ
ใช่ครับ
MRT ด้วย
ใช่พี่
เพราะว่าอันนี้เพราะว่าอันนี้ผมรู้เพราะว่าแฟนผมเนี่ยเขาจะต้องนั่ง MRT เนี่ยมาขึ้นที่สถานีอโศกเนี่ยแหละเพื่อต่อสุขุมวิท ก็ต้องบอกว่ามันเป็นใจกลางเมืองแล้วก็ร้านเนี่ยเป็น flagship store
ใช่ครับ
flagship store นี่คืออะไรครับ
Flagship Store ก็เป็นเหมือนร้านเรือธงเป็น shop จริงๆอย่างถ้าเราเทียบเปรียบเทียบกันก็คือ
อืม
BTS พระโขนงจะคือ Pop Up Store Pop Up Store จะเป็นเหมือน
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
Pop Up อ่ะเหมือนเป็น feel ประมาณว่าเป็นร้านที่จัดขึ้นเพื่อออกบูธ
อ๋อ
อารมณ์ประมาณนั้นแต่อันเนี้ยเขาจะเรียกว่า shop เลยก็คือ Flagship Store
ก็ คือเป็น shop ใหญ่เลย
เป็นช็อปเลยใช่ครับ
คือตอนนี้ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยปะสำหรับ Banpresto
ของ Banpresto ก็คือใหญ่สุด
นี่เป็นสาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่ครับ
แล้วเป็นถ้าใครอยู่ใกล้สะพานเหล็กก็ไปได้
ไปได้เหมือนกัน
ก็จะไปเจอกายน้องไกด์
ใช่
นะครับแต่ว่ามาตรงเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่าที่นี่จะมีของให้เลือกเยอะกว่า
<laughs> ผมก็ ใช่ที่นู่นเราจะต้องคัดของบางอย่างลงเราก็ต้องคัดบางอย่างออกอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราไปดูเนสโกะจังกันดีกว่าว่าจะน่ารักขนาดไหนครับไปกันเลยครับ
ใช่ครับผม
ไปขอบคุณตกลงไกด์หรือกาย
กา <laughs> ครับพี่ครับ
อ๋อโอเคขอบคุณกายครับผม ผมก็ยังเล่นไม่เลิกนะ
ครับพี่บ๊ายบาย
<laughs> เดี๋ยวเราไปดูเนสโกะกันครับ
ครับครับ
โดยสินค้า Banpresto ก็จะมีหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น Banpresto World Figure Colosseum Grandista Qposket Glitter and Glamour ซึ่งโมเดล figure character ก็จะมาจากซีรีส์การ์ตูนดังจากประเทศญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นดาบพิฆาตอสูร วันพีซ นารุโตะ Sword Art Online ดราก้อนบอล เซเลอร์มูน และเรื่องอื่นๆอีกมากมาย นี่ครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้จะมีโซนลดราคาที่แบบปกติโซนอื่นๆเนี่ยก็คือจะลดจากป้ายแล้วใช่ไหมทุกคน 10% ถึง 15% แต่โซนนี้ครับทุกคนจะแบบของถูกมากจะเป็นของแบบของเซลล์แบบเรียกว่าเหมือนเลหลังเลยเพราะงั้นเถอะนี่คือโซโลนะทุกคนราคา 299 บาท โคตรถูกโกคูครับกล่องเนี้ย299 บาทถูกโคตรนะครับก็สำหรับใครที่เขาเรียกว่าเริ่มจะสะสมนะครับหรือว่ายังไม่เคยสะสมเนี่ยก็มาเริ่มกับ ตัวสินค้าที่เป็นที่ในราคาถูกๆแบบนี้ก่อนก็ได้นี่ทุกคนดูอย่างตัวนี้นี่ตัวเนี้ยสวยมาก นะครับเป็นโกคูตอนเด็กเนี่ยทุกคนดูงานดิ 499 บาท โคตรถูกอลิซาเบธนะครับที่จะอยู่กับซึระไม่ใช่สิคาซึระต่างหากนะครับ นี่ก็ 299 บาทถูกมากทุกคน Banpresto ไม่ได้มีแค่โซนตรงนั้นโซนเดียวที่เราเดินไปตอนแรกนะครับทุกคนมันยังมีโซนตรงนี้ครับทุกคนเอ้ยตรงนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับทุกคนดู นี่ก็คือเป็นโซนที่แบบทุกคนจากด้านนอกเนี่ยเดินถ้าใครแบบยังไม่เข้าร้านเนี่ยคือก็สามารถโดนตกได้จากด้านนอกร้านเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้จะเป็นโซนที่ผมชอบมากเป็นพิเศษนะครับ figure ผู้หญิงเยอะมากนะครับแล้วก็ตรงนี้สิ่งที่ผมจะชอบที่สุดแล้วก็รักที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือมีเนสโกะจังอยู่นั่นเองนี่นะครับก็จะเป็นโซนที่เป็นตัวละครเป็น figure ที่เป็นตัวละครผู้หญิงเยอะมากๆทุกคนดูดิมันคือสวรรค์ของผมนั่นเอง ก็เอาเป็นว่านะครับถ้าใครที่สนใจอยากสะสม figure นะครับก็ไม่ต้องไปไกลถึงเมกาสะพานเหล็กแล้วนะครับสามารถมาซื้อที่ใจกลางเมืองได้ที่สาขานี้เลยครับกับ Banpresto Flagship Store นะครับที่ Terminal 21 อโศกนั่นเองนะครับก็เดินทางสะดวกแน่นอนนะครับมีทางเชื่อมที่ BTS นะครับก็สามารถเดินมาที่ชั้น2นะครับในโซนลอนดอนมาอุดหนุนนะครับมาซื้อของสะสมสำหรับตัวผมนะครับก็เป็นลูกค้าของ Banpresto เยอะแยะมากมายนะครับก็สิ่งที่ทุกคนได้เห็นในรีวิวต่างๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมนึกขึ้นได้ครับว่าเนซึโกะจังเนี่ยผมซื้อไปแล้วครับผมซื้อไปก่อนหน้านั้นแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องรีบกลับไปหาเนซึโกะจังก็เอาเป็นว่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง NEGIKILEN มุ่งสู่ 500,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับผมขอสัญญาว่าจะพาทุกคนไปถึง 1 ล้าน Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าใครที่อยากสนับสนุนให้ผมทำคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้นะครับก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนนั่นเองนะครับโดยจะมีสมาชิกทั้งหมด 3 ระดับนั่นก็คือระดับที่1ครับนักล่าอสูรฝึกหัดนะครับ35 บาทต่อเดือนระดับที่2ครับหน่วยพิฆาตอสูรครับ300 บาทต่อเดือนแล้วก็ระดับที่3ครับเสาหลักหน่วยพิฆาตอสูรนะครับ 3,000 บาทต่อเดือนนะครับก็สามารถดูสิทธิพิเศษได้ที่ปุ่มสมัครด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะกลับไปรีบรีวิวเนซึโกะกันเลยดีกว่าครับในคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต้องรอติดตามชมกันให้ดีกดกระดิ่งรอกันไว้เลยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับไปก่อนนะทุกคน